หยุดขัดหน้า เพราะคุณอาจกำลังสั่งให้ผิวสร้างฝ้าโดยไม่รู้ตัว หยุดทำแบบนี้เพราะทุกครั้งที่คุณขัดหน้าแรงๆ แกะสิว คุณกำลังสั่งให้ผิวสร้างฝ้าเอง ถ้าเกิดคุณเคยใช้ครีมแรงฝ้าจางแค่ชั่วคราว แล้วกลับมาเข้มอีก คลิปนี้จะบอกวิธีที่หมอผิวหนังใช้จริง ในการดูแลฝ้าเรื้อรังแบบได้ผลครับ ฝ้าไม่ใช่แค่เรื่องของแสงแดดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากผิวอักเสบเรื้อรังกระตุ้นเม็ดสีทำงานมากเกินจำเป็น โดยเฉพาะในคนเอเชีย ผิวไวต่อการอักเสบ ฝ้าฝังลึกหายยาก พฤติกรรมที่ต้องหยุดทันที ขัดหน้าแรง แกะสิว ใช้ครีมกัดผิวหรือเร่งผลเร็ว เพราะว่าฝ้าเท่ากับภาวะเรื้อรัง เป้าหมายไม่ใช่ลบให้หาย แต่ลดฝ้าให้เบาที่สุด แนวทางของหมอผิวหนัง ข้อ 1 หยุดพฤติกรรมกระตุ้นเม็ดสี ใช้ cleanser อ่อนโยน หยุดขัด แกะ ถู ข้อ 2 ฟื้นฟู barrier ให้ผิวแข็งแรง ใช้เซรั่มที่มีไนอาซินาไมด์ลดอักเสบเสริมเกราะผิว Tranexamic acid ลดเม็ดสีจากอักเสบ Centella Ceramide Panthenol สมานผิวลดระคายเคือง ข้อ 3 กันแดดแบบ 360 องศา ป้องกันทั้ง UVA UVB และแสงสีฟ้า ทาซ้ำทุกๆ 2-3 ชั่วโมง ข้อ 4 เสริมสารต้านอักเสบจากภายใน Pycnogenol กลูตาไทโอน วิตามินซี ลดอักเสบ ลดฝ้าลึก ทั้งหมดนี้ผมรวมไว้ให้แล้วในสูตรลับดูแลผิวของ DRO Bright Meliora Serum เซรั่มลดฝ้าเข้มข้นที่อ่อนโยนกับคนผิวแพ้ง่าย ลดเม็ดสีลึกถึงต้นตอ ฟื้น barrier ไม่ทำให้ผิวบอบบาง Pycnotica เสริมจากภายในด้วยสารต้านอักเสบระดับเวชศาสตร์ ลดฝ้าลึกผิวกระจ่างใสแบบไม่ไวแดด ลูกค้าท่านหนึ่งรีวิวไว้ว่าฝ้าจางจนเพื่อนทัก ทั้งที่เคยทำเลเซอร์หลายรอบ ยังไม่เคยได้ผลแบบนี้เลย เพราะว่าฝ้าลึกต้องดูแลทั้งภายในและก็ภายนอก พร้อมกันถึงจะเห็นผล ถ้าคุณอยากเริ่มสูตรที่เห็นผลจริง ทักมาปรึกษาทีมงานเราได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ DRO พร้อมดูแลคุณด้วยความใส่ใจเหมือนคนในครอบครัว